ผมก็งงๆเด้ ผมมาเอาของนั่น ผมคิดว่ามันอยู่ไปรษณีย์ เขาว่าบ่แม่นหม่องนี้ เพิ่นว่า เขาว่าอยู่ร้านขนมปัง สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับลุงสีฟาร์มงัวครับ มื้อนี้ผมสิไปเอาของที่ผมสั่งครับ ปกติผมนี่ ผมสั่งมันเขามาส่งในหมู่บ้าน แต่ว่ามื้อนี้ต้องไปอีกอำเภอหนึ่ง มื้อคืนนี่ผมไปแล้ว บ่ได้ มันปิดก่อน <coughs> มื้อนี้ผมเลยจะไปอีก ครับผมครับ มื้อนี้ผมมีเวลาแค่ชั่วโมงหนึ่ง ให้ฮอดธนาคาร 30 นาทีไป ครับผม ผมสิพาย่างไปเลย ไปเบิ่งเลยครับ ตอนนี้ผมก็ย่างมาใกล้ฮอดแล้วครับ ฮอดหน้าหมู่บ้านแล้ว ย่างไปอีกประมาณ 100 เมตรเนี่ยก็ถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นรถเมล์แล้ว มาไกลแล้วล่ะ มีคนกดแล้ว ผมก็กดอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ลงจากรถเมล์แล้ว ไปฮอดป้ายรถเมล์ รถเมล์มาฮอดพอดี แล่นใส่ซ้ำพอดี ก็มาฮอดแล้ว ใช้เวลาน้อยอยู่ประมาณ ออกจากบ้านมาประมาณ ฮอดนี่ประมาณ 15 นาทีแล้ว ก็สิเหลือเวลาอีกหลายอยู่ ครับผมครับ มาเบิ่งเลย ต่อไปข้างหน้านี่ครับ นี่มาฮอดแล้วธนาคารนะข้างหน้า สีแดง บางคนหลายอยู่ดอก ตอนนี้ผมก็มาฮอดแล้ว ผมก็ต้องไปกด กดหมายเลข แต่ผมบ่รู้เลยว่า กดจั่งใด สิมีคนถามบ่ นี่ครับ ตอนนี้ผมไปกด ตอนนี้ผมไปกดหมายเลขมาแล้ว ผมก็บ่รู้ดอก ผมบ่รู้ว่าสิถามผู้ใด เพราะว่ามันบ่มียาม เพราะผมเข้าไปเห็นน่ะ มันเป็นรูปกล่องของขวัญก็เลยกดเลย น่าจะแม่นอยู่ดอกครับ รอจะเข้า I get already. Thank you very much. ผมก็ได้ของแล้วครับ ย่างไปเอารถ ผมจะฟัง ผมมาเอาของนั่น ผมคิดว่ามันอยู่ไปรษณีย์ ผมไปรอตั้งว่าครึ่งชั่วโมงบ่ได้ เขาว่าบ่แม่นหม่องนี้ เพิ่นว่า เขาว่าอยู่ร้านขนมปัง ผมก็เลยงงๆ ผมก็เลยโทรหาลูกพี่ บ่รับ แต่ว่ามีคนมาบอกผมว่าอยู่ร้านขนมปัง ขนมปังเนี่ย ใกล้ๆ เนี่ย แต่ว่าผมก็บ่ฮู้ว่า มันก็บ่ค่อยชัดนะ ร้านขนมปัง ผมอ่านชื่อภาษาเขาบ่ออก แล้วก็มันบ่มีภาษาอังกฤษนำ ผมก็เลยไปถามหมออยู่แถวนั้นนะ อยู่แถวร้านนะ ใกล้ๆ ร้านแหละ ผมบ่รู้ว่าตรงนั้นว่าร้านมันเด้ เลยถามว่า ซอยแหน่บางทีมาเอาของ เขาก็เลยว่า เออ ซอย ก็เลยเบิ่ง เออ นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ มันว่า ในความคิดผมนี่มัน ผมบ่รู้เลยว่ามันสิมาเอาของอยู่ร้านเบเกอรี่ ร้านขนมปัง ผมเลยงงๆ เล็กน้อย ผมเลยบ่รู้ว่าหม่องไหนคือร้านเบเกอรี่ โอเคครับ ผมก็สิรอขึ้นรถแล้วครับ ได้ของแล้ว ตรงนี้หมู่บ้านผม ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้ว รถหลายเพราะรถกำลังหลายช่วงนี้ ผมต้องไปข้ามอยู่พุ่นไฟแดงพุ่น ครับผมครับไปเลยครับ มาแล้วลงจากถนนแล้ว ใกล้ๆนึง แต่ว่า หม่องที่ มันเสียเวลานี่ ก็คือผมไปเอาผิดหม่องผมบ่รู้ ผมก็ไปเอาอยู่ไปรษณีย์ ผมคิดว่าของมันอยู่หั่นนะ เพราะว่าแตะก่อนผมส่งของมา ครั้งก่อนไปเอาอยู่ไปรษณีย์แต่ว่าก็เป็นไปรษณีย์ในหมู่บ้าน แต่ว่า ครั้งนี้ ไปเอาอยู่ร้าน ขนมปังร้านเบเกอรี่ก็ งงๆแบบงงๆ ครับวันนี้ก็ ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ